วี <laughs> ปวดหัวข้างเดียว แห้งเหี่ยวหัวโตกันเลย เอาเสียงดังตุ๊บๆเนาะข้างไหนเนาะซ้ายขวาไม่ขวาก็ซ้ายไม่ซ้ายก็ขวา สองมือ small talk ใส่นะครับหูฟังเสียบให้เรียบร้อยให้มันเข้าลึกๆหูเนี่ยเออ แล้วก็นวดตามนะครับกดๆนวดๆนะครับ ทั้งสองข้างนั่นแหละฮะให้มัน balance กันนะ เอานะ first step สูดเข้าไปเลยครับลมหายใจปืดให้มันเต็มร้อยไปเลย กลั้นนานๆก้ม ขมวท้อง มือโกยเข้าไปตามทีหนึ่งกดนิ่งๆยืดตัวปืดแหงนหน้าขึ้นไปหาเพดานหลังคาบ้านนะครับซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้าย แล้วก็บิดตัวซ้ายขวาไปด้วยตามด้วยฟังเสียงลุงดีๆ ฟังหลายๆรอบนะจ๊ะคลิปนี้แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ปวดหัวปวดเหตุนี่ฮะมันก็จะหายไปแล้วมันก็จะไม่เป็นอีก เบาเดี๋ยวนี้ด้วยครับทำเดี๋ยวนี้เบาเดี๋ยวนี้หัวแล้วต่อไปก็จะไม่ปวดอีกโอเคไหมครับจบข่าวนะ แค่นี้ฮะ รับรองเชื่อขนมแม่ยายกินได้เลย หายแน่นอนครับท่านจบข่าวครับ